นี่ค่อยมาน้อย ยามสมเกียรติอย่างเงี้ยค่อยเยอะค่อยมาน้อย เอาดิเอาดิ สับแหลก ฮะ โอ้ยก็บ่ถึกบายบัวนี่ได้ ก็เบิ่งในกว่าสมรภูมิ ตีเนี่ยยังมันกัดมันยังก็จะบุญอยู่ได้นี่ เอาขี้อยู่ไหม อยู่ไหมนะ เฮ้ย กล้องจับได้กล้องจับได้ กล้องเห็นอยู่กล้องเห็นอยู่ โอ้ผุนครับผุนครับสีเหลืองๆผมครับผม เอาเดือดเพิ่นว่าเอาเดือดขนาดได้ทางไหนครับ ขากล้องจนก็โอ้ย ลึก